สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูผลการแข่งขันฟุตบอล เอฟเอคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย และผลการจับฉลากนะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายว่าทีมใดต้องเจอกับทีมใดบ้าง ผลการแข่งขัน เอฟเอคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ คู่ที่ 1 ปีเตอร์บอโรแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 คู่ที่ 2 มิดเดิลสโบรกชนะสเปอร์ 1-0 คู่ที่ 3 คริสตัลพาเลซชนะสโต๊กซิตี้ 2-1 คู่ที่ 4 ลูตันทาวน์แพ้กับเชลซี 2-3 คู่ที่ 5 เซาท์แฮมป์ตันชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 คู่ที่ 6 ลิเวอร์พูลชนะนอริชซิตี้ 2-1 คู่ที่ 7 เอฟเวอร์ตันชนะบอร์แฮมวูด 2-0 ส่วนคู่ที่ 8 นะครับ จะเป็นนัดตกค้างระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กับฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์จะแข่งขันกันวันอังคารที่ 8 มีนาคมนะครับ เวลา 2:30 น.และผลจับฉลากรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ออกมาแล้วนะครับ และนี่คือผลการจับฉลากนะครับ คู่ที่ 1 คริสตัลพาเลซจะเจอกับเอฟเวอร์ตัน คู่ที่ 2 เซาท์แฮมป์ตันจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่ที่ 3 มิดเดิลสโบรกจะเจอกับเชลซี ส่วนคู่ที่ 4 ผู้ชนะระหว่างฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์กับนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 19-20 มีนาคมนะครับผม เพื่อนๆคิดว่าทีมใดจะชนะและเข้าไปในรอบ 4 ทีมสุดท้ายอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ หากในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดกระผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ